สะเทือนทั้งเอเชีย นักแสดงหนุ่มโชว์หุ่นแซ่บทำแม่ไทยแม่จีนคอมเมนต์สนั่น โด่งดังแบบสุดๆ มาจากซีรีส์วายเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับพีพีคู่จิ้นของบิวกิ้น โดยในซีรีส์เรื่องนี้พีพีรับบทเป็นโอเอลและแน่นอนว่าความฮอตความปังของหนุ่มพีพีก็สามารถพิสูจน์ได้จากยอดการติดตามในอินสตาแกรมที่ตอนนี้มากกว่า สองจุดสาม ล้าน follower แถมยังเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับทั่วเอเชีย โดยเฉพาะแม่จีนและแม่ไทยที่หลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของพีพีเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองที่ถอดเสื้อตัวเปียกคาดว่าน่าจะถ่ายหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แซวและมีแฟนคลับทั้งแม่ไทยแม่จีนเข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกด้วยค่ะ